นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน นำโดย นางบำเพ็ญ เมืองมูล พัฒนาการจังหวัดลำพูน นำผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป 3-5 ดาว จัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า ลำพูนโอท็อปสตาร์เฟสติวัล ลำพูนภูมิปัญญาแห่งล้านนา ระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2566 รวม 5 วัน โดยมีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป 3-5 ดาว ของจังหวัดลำพูน จัดแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์จำนวน 40 บูธ ทั้งนี้ นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวว่า จังหวัดลำพูนกำหนดวิสัยทัศน์การพัฒนาไว้ว่า เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนความพอเพียง และหนึ่งในประเด็นการพัฒนากำหนดว่า ลำพูนจะเป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรม หัตถอุตสาหกรรม และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งการส่งเสริมการพัฒนาสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ โอท็อป เป็นหนึ่งในแนวคิดสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของจังหวัดลำพูน ด้วยการนำทรัพยากรในชุมชน สร้างเป็นเอกลักษณ์ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยกิจกรรมในวันนี้เป็นการรวบรวมสินค้าโอท็อป 3-5 ดาวของจังหวัดลำพูน มาให้เลือกสรรจำนวนมากถึง 40 บูธ อีกทั้งเงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกท่านจะหมุนกลับไปหาพี่น้องประชาชน เพื่อสร้างงาน สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน และกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดลำพูน ทั้งนี้เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดลำพูน ภายใต้แนวคิด ลำพูนไม่ลำพัง รวมพลังเพื่อลำพูน สรุปยอดจำหน่ายดังนี้ 1. ประเภทอาหารจำนวน 7 ราย รวมยอดจำหน่าย 932,050 บาท 2. ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกาย จำนวน 28 ราย รวมยอดจำหน่าย 6,150,960 บาท 3. ประเภทของใช้จำนวน 3 ราย รวมยอดจำหน่าย 544,050 บาท 4. ประเภทสมุนไพรจำนวน 2 ราย รวมยอดจำหน่าย 13,330 บาท 5. กิจกรรมส่งเสริมการขาย รวมยอดจำหน่าย 61,590 บาท รวมยอดจำหน่ายสะสมทั้งสิ้น 7,871,980 บาท ธมิสา รายงาน